ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ และกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน วันนี้ดิฉันจะนำเสนอ เคล็ดลับการทำบุญ1 ปีมี1 ครั้ง เพียงแค่ถวายสิ่งนี้ชีวิตคู่และครอบครัวของท่าน จะประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ถวายสิ่งนี้อานิสงส์สูงมาก ทั้งช่วยเสริมในเรื่องของความรัก และส่องแสงสว่างให้กับชีวิตคู่ ไม่ให้พบกับความมืดมน การทำบุญที่ว่านั้นก็คือ การถวายเทียนพรรษานั่นเอง ในช่วงวันเข้าพรรษาถือเป็นอีกวันหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ จะถือโอกาสเข้าวัดทำบุญฟังธรรม แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เรามักจะเห็นพร้อมๆกับกิจกรรมการทำบุญก็คือ การถวายเทียนพรรษา ในอดีตมีเรื่องราวว่า ในระหว่างเข้าพรรษา พระภิกษุสงฆ์จะไม่สามารถไปจำวัดที่อื่นได้ และประกอบกับว่าในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน วัดในต่างจังหวัดไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้องอาศัยแสงสว่างจากเทียน ญาติโยมจึงมีการถวายเทียนในวันเข้าพรรษา เป็นที่มาของการแห่เทียนพรรษานั่นเอง โดยการทำบุญด้วยการถวายเทียนแบบนี้ มีอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้กับการทำบุญด้วยวิธีอื่นเลย แต่จะได้อานิสงส์อย่างไรบ้างนั้น ดิฉันมีข้อมูลมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ หลวงพ่อพระราชกรมยานเล่าถึงเรื่องราวอานิสงส์ของการถวายเทียน หรือหลอดไฟในวันเข้าพรรษาว่า การถวายเทียนในวันเข้าพรรษา ถือว่าเป็นการถวายกระแสไฟในพระพุทธศาสนา อย่างนี้ถ้าเป็นเทวดาจะมีรัศมีกายสว่างมาก ถ้าบรรลุมรรคผลจะเป็นบุคคลผู้เลิศในทิพจักขุญาณอย่างพระอนุรุทธ ท่านได้ถวายเทียนเข้าพรรษามาตลอด ถวายประทีป โคมไฟ ชอบถวายตะเกียง น้ำมันบ้างให้มีแสงสว่าง ต่อมาในชาติสุดท้าย เมื่อเป็นพระอรหันต์วิชาสาม ท่านสามารถมีทิพจักขุญาณสว่างกว่าพระอรหันต์ทั้งหมด แม้แต่พระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณก็ยังสู้ไม่ได้ อีกประการ ถ้าท่านทั้งหลายได้ไปเกิดเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เป็นพรหม ก็จะมีรัศมีกายสว่างมาก เพราะเทวดานางฟ้า และพรหมเขาถือรัศมีกายเป็นสำคัญ เขาไม่ถือเครื่องแต่งกายเป็นสำคัญ องค์ไหนมีรัศมีกายที่สว่างมาก องค์นั้นมีบุญมาก เมื่อมีจิตใจเลื่อมใส ได้ทำบุญบูชาเช่นนี้ พระชินสีห์ตรัสว่า เป็นมงคลอันสูงสุด ดังพระบาลีว่า ปูชา ปูชนียานัง เอตามัง คาลมุตตานัง การบูชาผู้ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด อนึ่งเชื่อได้ว่าขนขวายในจิตอันปราศจากโทษความเดือดร้อนในภายหลังไม่ได้ ย่อมได้รับผลวิเศษทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การถวายเทียนพรรษานี้เป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมาช้านาน เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา ภิกษุทั้งปวงต้องจำพรรษาในอาวาสของตนเป็นเวลา3 เดือน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงได้จัดทำให้เป็นกุศลพิธีขึ้น เมื่อได้ถวายเทียนต่อพระสงฆ์แล้ว ท่านก็จะได้จุดบูชาต่อหน้าพระประธานในพระอุโบสถ ส่งผลให้การถวายย่อมได้รับอานิสงส์คือ 1. ทำให้เกิดปัญญาทั้งชาตินี้และชาติหน้า เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งเทียน 2. ทำให้ชีวิตสว่างไสวรุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมทำให้มีความรุ่งเรืองด้วยลาภ ยศ และสรรเสริญ 3. ทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆที่มีปัญหาให้ร้ายกลายเป็นดี 4. เจริญไปด้วยมิตรบริวาร 5. ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 6. เมื่อจากโลกนี้ไปย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสว 7. เมื่อล่ำลาโลกนี้ไปย่อมไปสู่สุคติสวรรค์ 8. หากบารมีมากพอย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุคือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่พระนิพพาน สำหรับคำถวายเทียนพรรษานั้นให้ว่าตามนี้ ยัคเค ภันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยัง ภันเต เอตัง ปะทีปยุคัง สปริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูทนัตถายะ อิมัสสมิง อุโปสถาคาเร นิยยาเทมะ สาธุโน ภันเต อะยัง เมมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปะทีปยุคัสสะ นานัสสะ อานิสังโส อัมหา กันเจวะ มาตาปิตุอาทานัจจะ ปิยชานานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ แปลว่า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์น้อมรับ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายเทียนคู่นี้ พร้อมกับของบริวารไว้ ณ พระอุโบสถ เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา ขออานิสงส์แห่งการถวายคู่เทียน เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษานี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดา มารดา เป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สำหรับเคล็ดลับในการทำบุญนั้นมีอยู่ว่า ตั้งแต่ในอดีตที่มีการถวายเทียน มีความเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตดี รุ่งเรือง โชติช่วงเหมือนดังแสงไฟจากเทียน หากเจอปัญหาก็จะพบทางออกที่เป็นเหมือนแสงสว่างของเทียน ต่อมาได้มีการถวายเทียนเพื่อเป็นการเสริมดวงแห่งความรัก โดยนิยมถวายเป็นคู่ เพราะเชื่อว่าแสงเทียนจะช่วยส่องสว่างในชีวิต เสริมให้ความรักดีขึ้น มีชีวิตคู่ที่ราบรื่น สำหรับคนโสดก็จะทำให้พบเจอแต่เรื่องดีๆ หรือพบเจอเนื้อคู่ในเร็ววันนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ในอดีตผู้คนนิยมถวายเทียนพรรษา เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้ส่องสว่างในขณะจำพรรษาอยู่ที่วัด เชื่อว่าการถวายเทียนจะทำให้ชีวิตโชติช่วง พบเจอแต่เรื่องดี หรือจะถวายหลอดไฟก็ได้ แต่แนะนำให้ถวายเป็นเทียนพรรษาดีกว่า เพราะตามตำราโบราณ มันได้ความรู้สึกบางอย่างที่ดีกว่าหลอดไฟ หากเป็นเทียน เวลาพระเดินจงกรมตรงจุดไหน ก็สามารถจุดได้เลย ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก และสุดท้ายนี้ ดิฉันขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่ได้ถวายเทียนพรรษาในปีนี้ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวที่นำมาเสนอในวันนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำมาเสนอเผยแพร่เพื่อนำเสนอเป็นธรรมทาน และขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ท่านประสบพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง ตลอดกาลนานเทอญ